กันค่ะว่า FC ส่งเหรียญอะไรมาให้ป้านาถบ้างนะคะ จากคุณเกียรติวุฒิค่ะ คุณเกียรติวุฒินะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจส่งมาขาย โอ้ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ไม่แน่ใจนะว่าแลกได้ไหม แต่ก็น่าจะได้อยู่ เอาป้านาถก็คิดให้แล้วกันได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องภาระของป้านาถแหละ นะ โอเคค่ะ5 ยูโรนะคะ5 ยูโร100 บาท นะคะ5 ยูโรป้านาถคิดให้100 บาทนะ เพราะป้านาถก็ต้องเสี่ยงว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เพราะเขาสภาพเขาเก่า แล้วป้านาถก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาเลิกใช้กันหรือยังอะไรยังไงนะคะ ก็ไม่เป็นไร นะคะเอาไป100 บาทแล้วมาดูเหรียญอื่นๆ แบงก์อื่นๆกัน อ๋อยูโรทั้งนั้นเลยค่ะ เอ๊ะถ้ามียูโรแบบนี้เยอะๆแบบนี้ต้องมีเหรียญอื่นๆด้วยสิเนาะหรือส่งมาให้ป้านาถดูลองดูเฉยๆยูโรได้นะ มีเหรียญอื่นๆส่งมาได้นะคะ คุณเกียรติวุฒิใช่ไหมเกียรติวุฒิเดี๋ยวถึงชื่อผิดค่ะนะคะ คุณเกียรติวุฒิ มีเหรียญอื่นๆส่งมาได้เลยนะคะ เชื่อว่าต้องมีอย่างอื่นแน่ๆเลยเพราะยูโรเขายังมีเยอะขนาดนี้อ้าวเดี๋ยวมาดูกันยูโรโอ้โห นี่เลยยูโรล้วนๆเลย นี่ ถ้าแบบนี้เนาะแน่นอนเลยว่าต้องมีเหรียญอื่นๆไปได้รับซื้อนะคะ2 ยูโรเนี่ยค่ะ40 บาทเหรียญละนะคะเนี่ยเหรียญนี้เหรียญนี้ค่ะ มูลค่าของเหรียญนะคะ คือป้านาถรับซื้อ40 บาทป้านาถรับซื้อนะคะป้านาถก็จะไปส่งต่อ กว่าจะไปถึงต้นตอจริง ๆนะคะ ที่ประเทศหรือว่าที่ที่เขารับแลกจริง ๆ เลยนะคะ อัตราแลกเปลี่ยนจริงๆเลยก็น่าจะอยู่ที่ก็เกินแหละแต่ บอกเลยว่ากว่าจะไปถึงเขาอะ3 ทอด เพราะป้านาถต้องไปส่งต่อที่เขารับ ซื้อรับแลกนะคะ ในกลุ่มเพื่อนฝูงกันนี่แหละ ในกลุ่มสะสมในกลุ่มซื้อขายเหรียญนี่แหละป้านาถก็เอาไปส่งต่อเขาในราคาอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณ50 บาทต่อเหรียญ ประมาณ50 บาท แล้วเขาก็เอาไปต่ออีกรอบนึงนะคะเขาไม่ได้เอาไปถึงแล้วไปใช้เลยหรืออะไรหรือว่าไปแลกเปลี่ยนตามอัตราแลกเปลี่ยนที่ถูกต้องไม่ใช่ เขาจะต้องมารวบรวมเยอะๆนะคะ แล้วเขาก็จะมี คนมารับไปอีกทีนึงค่ะ ป้านาไม่เก็บให้คนมารับนะคะป้านาก็แลกเลย มาถึงปุ๊บป้านาก็เอาไปแลกแบบนี้แหละค่ะ เอาเงินมาหมุนเลยนะคะอย่างเขาอะเขาจะแลกแล้วเขาก็จะแช่เก็บเอาไว้ใช่ไหมเงินก็จะจม เหรียญหลายคนบอกว่าป้านาถรับซื้อถูกเกินอัตราแลกเปลี่ยนตั้งเท่านั้นเท่านี้ ใช่ค่ะ ในข้อมูลน่ะตามนั้นจริงๆแต่ถามก่อนว่าไปแลกที่ไหนล่ะ นะคะ ถ้าไปแลกที่ไหนที่ไหนแลกได้นะคะ ธนาคารเขาก็ไม่รับ เขาหาที่แลกไม่ได้อะค่ะ แล้วการ เนาะมันต้องมีค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างโอ้สวยค่ะเหรียญสวยเหรียญสวย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนดูสิ เหมือนเขาสะสมเนาะแทบจะไม่ซ้ำเลยมั้งคะเนี่ย ดู จริงด้วยอู้ เท่าที่เห็นเนี่ยไม่แทบจะไม่ซ้ำเลยเหมือนน่าจะเป็นสะสมหรือเปล่า เหมือนจะเป็นนักสะสมหรือเปล่าเนี่ยแทบจะไม่ซ้ำเลยดูโอ้ เออนะยูโรเขาดีนะเขาแต่ละปีเขาก็จะเปลี่ยนรูปทรงรูปแบบเนาะ ค่ะ เนี่ย โอ้โห สวยค่ะ ก็น่าสะสมเนาะเนี่ย มีเรื่องราวที่มาที่ไปเหรียญเนี่ยเขาเป็นนะเล่าเรื่องราวได้ประวัติศาสตร์ ค่ะ